สำหรับครูบาอาจารย์ที่มาร่วมในงานวันนี้ก็คือพระที่ มีความสนิทคุ้นเคยกับหลวงพ่อดำเกิง พระวุฒโธเป็นอย่างยิ่ง นะ เนี่ย คุ้นเคยกันมาตลอด ไปต่างประเทศไปอเมริกาไปอังกฤษ นะเพราะหลวงพ่อท่านเป็นพระผู้เฒ่า ที่เข้ากับทุกคนได้ อย่างเราจะเห็นว่า ชีวิตของหลวงพ่อนั้นในตอนที่เป็นคฤหัสถ์ฆราวาสญาติโยม จะเป็น คนเดียวละมั้งที่ ตามรับใช้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 อย่างใกล้ชิดอย่างที่ในคลิปวิดีโอ คลิปของวัดป่าห้วยลาดนั้น ตามรอยพ่อหลวง อันนี้แหละเป็นคุณงามความดี ของหลวงพ่อดำเกิง ซึ่งเป็นพระ อายุมากแล้ว แล้วก็ ติดตามท่านอาจารย์มาตั้งแต่เป็นโยมจนกระทั่งเป็นพระ ฉะนั้นจึงเป็นผู้ที่คุ้นเคยกับอาจารย์มาก พูดอย่างเข้าใจง่ายก็คือเป็นคนที่รู้ใจอาจารย์ มากที่สุด นะ คือหลวงพ่อดำเกิงนี่ตั้งแต่ยุคสมัยบ้านเรือนไทย จนมายุคสวนทิพย์ นะ อาจารย์ไปต่างประเทศไปที่ไหนที่ไหนก็ หลวงพ่อก็ติดตามไป บุญของหลวงพ่อมีมากนะบารมีของหลวงพ่อ ตั้งแต่เป็นโยมก็ดูแลหลวงปู่วันหลวงปู่จวนหลวงปู่หลุยหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ฟั่น พอได้บวชมาเป็นพระก็ได้ดูแลคุ้นเคยกับท่านอาจารย์เปลี่ยน เพราะว่าท่านอาจารย์เปลี่ยนท่านไปต่างประเทศเมื่อไรก็ จะให้หลวงพ่อไปเป็น คนแปล คนแปล อย่างนี้นะจึงมีความหมาย ฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่เรามาระลึกนึกถึง นะหลวงพ่อ ดำเกิง ชาลีจันทร์ เป็นพระผู้เฒ่าที่อยู่ง่ายไปง่ายมาง่าย จึงเป็นที่รัก เคารพของหมู่คณะ ท่าน ธรรมปาโมกข์วัดราชผาติการามท่านได้ทราบข่าวว่าท่านอาจารย์จะหล่อหลวงพ่อดำเกิงท่านก็เขียนแผ่นยันนี้มาร่วมงานกับพวกเราด้วยฉะนั้นลูกศิษย์ลูกหาของพวกเรา ที่ได้เห็นแล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกับ
ออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ ครับผมท่านพระอาจารย์วรจิตผู้ช่วยเจ้าวาดครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์พระครูประหลัด ท่านอาจารย์ พระอาจารย์พระมหาไตรมิตรท่านพระอาจารย์วรรณชัย นะครับ
กโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมโต มารัสสะปัสสะวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังจนะเอวานังเดวานุภาวังอาทาโคภะคะวาอุดานังอุดาเนสิ อัญญาสิวัตโพโกนัญโย อัญญาสิวัตโพโกนัญโยติ อิติหิดังอายสมโตโกนัญญัสสะ อัญญาโกนัญโยตเววนามานิเม ตา สัพเพอายุวัฏโกธนวัฏโก สิริวัฏโกยสวัฏโก ภลวัฏโก วันนว
พร้อมยกมาเลย
ยาโมเล สักยานังนันติวัฒโน เอ วังตวังวิชโยโหหิชยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปา ตังสุ ติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกตวานลพันตาเท อา ทากิเน อปราชิตปัลลังเก สีเส ปัทวิโภคะเล ภิเสเก สัพพพุทธานังอาคาป โตปะโม ลังสุป ภาตังโสโห ติตังสุขันโน อิเน
เอาใครไม่ได้ยกมือขึ้น
ก็ยังเห็นความเมตตาธรรม จากหลวงปู่ติ๊กนะ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะตั้งไว้ก่อนนะ นั้น วันนี้เราจะเห็นมิตรภาพ